สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับวันนี้เราอยู่กับ โอ้แสงมันเข้าหน้าดูเลยเนาะเราอยู่กับ Mitsubishi Triton นะครับเป็น gen เขาเรียกเขาเรียกโฉมแรกอะโฉมแรกแต่เป็นท้ายโด่งท้ายโด่งจะเป็น โฉมแรก minor change ท้ายตั้งๆเห็นไหมเห็นท้ายเห็นท้ายรถไหมดูดูดูท้ายรถท้ายรถตั้งๆเนี่ยมันจะเป็น minor change นะครับถ้าเป็นตัวแรกอะมันจะเป็นท้ายมนๆนะที่เขาเรียกหัวแมงปออะผมว่าสวยดีนะแล้วก็ วันนี้เรามาติดวัดบูทนะครับสารรูปอีกแล้วว่า ไม่ได้ทำนานครับลืมแต่เมื่อกี้เราไปรื้อดูแล้วเจอแล้วว่าต่อตรงไหนนะตอนนี้ติดวัดบูทเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นหน้าน้ำมันหกสิบนะครับหน้าน้ำมันหกสิบปอนด์นะเป็นหน้าขาวนะเดี๋ยวเรา ไปสอนต่อเลยว่าต่อยังไงอะไรยังไงเนาะ สำหรับ ตัวนี้ ต้องมีสามทางทองเหลืองด้วยอีกชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปเข้าตรงหน้าเซ็นเซอร์นะเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าเซ็นเซอร์ก่อน อันนี้เป็น ไททัน เครื่องเป็น common rail แล้วนะท้ายเป็นท้ายตั้งๆตรงๆผมให้ดูท้ายก่อนท้ายเป็นแบบนี้เห็นไหม เนี่ยท้ายมันจะเป็นตรงๆนะถ้าเป็นตัวแรกมันจะเป็นท้ายมนตรงนี้มันจะโค้งอันนั้นเป็นตัวแรกมันจะมีสองเครื่องมันจะมีเครื่องที่เป็นเครื่องเก่าอ่ะเครื่อง แอล สองร้อยอ่ะกับเครื่อง common rail นะแต่ถ้าเป็นท้ายตั้งแล้วจะเป็น common rail แล้วที่จุดที่เราจะต่อนะครับจะเป็นตรงนี้นะหน้าเซ็นเซอร์ตรงเนี้ยดึงท่อมันออกเลย ดึงครั้งแรกมันจะดึงไม่ค่อยออกนะต้องคีมค่อยๆบิดลงมานะ ดึงตรงนี้มาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาสามทางเข้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าสามทางเข้านี้แล้วต่อท่อเดินเข้าไปในรถนะ จุดเข้าสายนะครับเป็นที่เดิมนะเดี๋ยวเราจะเอาลูกยางออกมานะแต่ว่าอันนี้เราจะต้องผ่าใส่ ท่อเซมโก้นะครับเราจะต้องผ่าเขาใหญ่หน่อยนะ อ่ะออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดอันนี้ออกเลย ตัดหัวนี้ออกเลยเพื่อจะใส่ท่อเซมโก้นะ มาเรามาหาไฟหรี่กันครับ นี่นะ ปลั๊กปลั๊กล่าง เส้นบนขวามือขาวเขียวนะ โอเคครับ เข้าสายตรงนี้นะสีแดงนะส่วนสีดำผมเอามาฝากไว้กับสายนี่นะ สายที่ ปรับกระจกนะครับ พอเราเปิดไฟปุ๊บ นะไฟติดละ นะเปิด ที่ที่ต่อให้ติดกับไฟหรี่นะครับเพราะว่า เดี๋ยวพอเวลากลางวันมันติดนานๆมันก็จะร้อนไปนะแล้วกลางวันมันไม่จำเป็นต้องมีไฟนะ จริงมีแค่กลางคืนพอแล้ว เสร็จแล้วครับมาเดี๋ยวเรามาลองกันนะ โอเคสตาร์ทแล้วนะ เดี๋ยวดูวัดบูทนะครับเดี๋ยวผมจะเบิ้ลนะ เห็นไหมขึ้นแต่ไม่เยอะ โอ้ถึงกับเบิ้ลตัดอ่ะ คันนี้เบิ้ลตัด <laughs> ขึ้นแต่ไม่เยอะต้องเอารถไปวิ่งมันถึงจะขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ เห็นไหมเขาจะขึ้นแค่ประมาณนี้แหละ พอเราเอารถไปวิ่งนะเดี๋ยวบูทมันก็จะขึ้นมาแบบตามตามนั่นแหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ